สวัสดีค่ะ นี่คือรายการอรัญญาพาเที่ยวนะคะ วันนี้อรัญญาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสได้มาเขื่อนศรีนครินทร์แห่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาไหว้พระขอพรกันนะที่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนี้นะคะก็คือสวนดนตรีอีกจุดหนึ่งนะคะของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ หากคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะแวะมาเที่ยวกันค่ะเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บรรยากาศยามเย็นของเขื่อนศรีนครินทร์สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบรรยากาศของเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะหากคุณผู้ชมมีโอกาสนะคะแวะมาเที่ยวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะอรัญญาและทีมงานอรัญญาพาเที่ยวขอลาคุณผู้ชมมาก่อนนะคะเทปหน้าอรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ